Like way you I like everything about you.
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการคุมโทนแต่งรูปยังไงใช้แอปอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าหลังๆช่วงนี้ก็มีคนถามมาเยอะว่าใช้อะไรอัปเดตแอปบ้างไหมหรือว่าช่วงนี้ใช้กล้องอะไรถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะคะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตกันจริงๆอ่ะฟ้าอยากจะบอกทริคที่แบบอันนี้ฟ้าว่ามันใช้ได้กับทุกคน เช่นแบบต้องถ่ายตรงที่มีแสงแดดนะ จริงๆแอปมันก็แทบจะเหมือนเดิมเลยนะแอปฟ้าก็ใช้ VSCO ถ้าจะมีอัปเดตก็มี RNI film นะคะ หรือไม่ก็ Afterlight ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่แบบเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าคือไม่ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่ก็กลับมาใช้ VSCO เหมือนเดิม เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นสีที่เราแบบว่าคุ้นเคย แล้วก็เหมือนแบบสามารถแบบจัดแต่งสามารถเพิ่มสีเพิ่ม tint อะไรเล็กๆน้อยๆได้ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะคะว่าเฮ้ยมันแบบอะไรยังไงบ้างใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันดับแรกนะกล้องนะ กล้องเนี่ยจริงๆอ่ะฟ้าใช้สลับกันมั่วซั่วมากเลยนะคะ ไม่ได้มีอันไหนเป็นอันหลักหรือว่าอันไหนที่แบบถ่ายประจำอะไรเงี้ย ถ้าเกิดภาพที่มันเวอร์ๆหน่อยบางทีก็ใช้ตัวเนี้ยกล้อง EOS 77D นะคะ ที่ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้ แต่บางรูปส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้องโทรศัพท์พี่เฟิร์น iPhone X อย่างของฟ้าเองก็เป็น iPhone 6s อยู่เลยทุกคนคือก็เป็นรุ่นที่เก่ามากแล้ว แต่ฟ้าว่า iPhone ภาพมันก็ชัดมากอะแล้วเอามาแต่งนิดๆหน่อยๆมันก็สวยแล้วนะคะ แต่ใจความสำคัญเนี่ยต้องถ่ายตรงที่มีแดด โดยเฉพาะแบบถ้าแดดส่องถึงแบบสว่างใช้แสงธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดถ่ายรูปเต็มตัว หรือถ่ายภาพที่มันแบบภาพไกลๆภาพสถานที่อะไรเงี้ยก็ต้องเป็นแบบที่ที่มันแดดลงอ่ะมันก็จะสวยมาก อันนี้ฟ้าว่าหลายๆคนอาจจะพอรู้กันอยู่แล้วบ้าง แสงธรรมชาติคือแบบที่สุดแล้วสำหรับฟ้านะฟ้าว่ามันช่วยให้ภาพดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ทำให้ภาพสวยขึ้นเยอะมากเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวฟ้าลองอัดหน้าจอให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่าถ้ามีแสงกับแบบไม่มีแสงเนี่ย อันนี้คือแบบอยู่ในห้องมืดๆไม่หน้าไม่ได้โดนแดดตรงๆนะคะอุ้ยขอเช็ดกล้องนิดนึงใช้กางเกงเช็ดด้วย <laughs> โอเค อันนี้คือแบบถ่ายปกติไม่มี แดดส่องมาตรงๆนะคะถ่ายเลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวฟ้าเดินไปถ่ายตรงที่มันมีแดดไม่ได้เดินหรอกแค่ขยับมานิดเดียวคือมันดูมีอะไรขึ้นมาทันที ก็คือพอมีแดดอ่ะมันก็จะเหมือนแบบว่าได้ feel แบบมีความมืดข้างหลังมีสีชัดบนหน้าคือสังเกตว่าจะเห็นสีพวกบนหน้าของฟ้าชัดขึ้นนิดนึงนะคะแต่อันนี้คือด้วยความที่เหมือนมีต้นไม้มาบังแล้วผ้าม่านฟ้าก็เป็นลายลูกไม้เลยดูผิวลายๆนิดนึงนะสมมติว่าเดี๋ยวฟ้าจะแต่ง2รูปนี้ให้ดูก็เลยละกันใช้ VSCO นะคะก็เพิ่มมาเนาะ2รูปตึงๆทีนี้รูปนี้เอารูปไม่มีแดดก่อนละกันคือจริงๆอ่ะไม่มีแดดแต่ว่าอยู่ในห้องที่มันมีความสว่างเพียงพอ มันก็สามารถเอามาแบบแต่งได้อย่างอันนี้ฟ้าก็หันหน้าเข้าหาหน้าต่างนิดนึงนะอย่างรูปเนี้ยปกติฟ้าจะใช้เป็นตัว Q5 นะคะเนี่ยเห็นป่ะอันนี้เป็น Recent ก็คืออันที่ใช้ล่าสุดนะคะเนี่ย Q5 A6 หรือไม่ก็ Q8 แต่ละอันเนี่ยมันจะออกโทนแบบอุ่นๆนะออกโทนเหลืองๆซึ่งฟ้าชอบโทนแบบสีอุ่นๆอยู่แล้วนะคะโทนสีแบบสบายแบบไม่สบายตาหรอกนะมันก็คือเป็นโทนสีอบอุ่นอะแต่เรารู้สึกว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันสบายตาของเราเองไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหมสมมติว่าอันนี้ฟ้าเลือกเป็น Q5 แล้วกันนะคะอย่างพอเลือก Q5 ปุ๊บฟ้าก็จะลดค่าความเข้มของมันลงมานิดนึงนะคะให้มันแบบว่าสมมติหมดปิดหมดก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเปิดเต็มเพราะว่ามันจ้าไปนิดนึงก็จะลดลงมาเหลือประมาณแบบ7อะไรอย่างนี้แล้วก็เอา contrast ลงนิดนึงตึงตึงตึงนิดเดียวจริงๆแล้วก็ไอ Q5 เนี่ยพอใช้อ่ะมันจะทำให้ภาพสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงฟ้าเลยจะลดความสว่างนะคะ exposure ของมันลงมานิดนึงอย่างนี้ให้ผิวดูกลับมาเป็นผิวนิดนึงนะคะแล้วก็พอเสร็จทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฟ้าจะกลับมาที่ตรงนี้ split tone นะคะฟ้าจะเลือกเป็นตัว highlight tint แล้วฟ้าจะ tint เป็นสีอมชมพูพอมี tint สีอมชมพูปุ๊บภาพมันจะดูแบบนัวๆขึ้นมาทันทีอะทุกคนแต่ว่าจะไม่ใช้เข้มสุดนะคะจะใช้ประมาณแค่ครึ่งหนึ่ง5.9 5 5.7 แล้วกันประมาณนี้มันก็จะแบบเอ้ยมีความนัวๆภาพนัวๆละมุนละมุนเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ภาพที่มีแดดนะสมมติลองภาพที่มีแดดฟ้าใช้อันเดิมเลยละกันใช้ฟิลเตอร์เดียวกัน แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยลด contrast นิดนึงลดความเข้มนิดนึง แล้วก็เพิ่ม tint นะคะ เนี่ย เห็นปะ คือภาพที่มีแดดฟ้าว่ามันคมกว่าอะถ้าเกิดจะว่าง่ายๆคืออันนี้อาจจะแบบฟ้าเล็งมุมอาจจะไม่ค่อยดีนะคะมันเลยดูรกๆนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดหามุมดีๆข้างหลังไม่รกมากแล้วก็เหมือนแบบสมมติถ้าอยู่ตรงเนี้ยตรงภาพเนี้ยภาพแรกที่ไม่มีแดดแล้วคือแดดมันส่องมาถึงมันก็จะแบบโอ๊ยพอดี perfect มากแต่พอดีว่าฟ้ารีบๆถ่ายเมื่อกี้เนาะมันก็อาจจะมุมดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เนี่ยฟ้าชอบภาพที่มีแดดมากกว่าเยอะเลยนะพอรู้สึกว่ามันแบบดูมีมิติดูมีอะไรแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะบางคนก็ชอบภาพที่แบบไม่ได้แดดจัดลงตรงหน้าเพราะไม่อยากให้มันดูแข็งเกินไปหรือว่าอยากจะให้มันดูนวลนวลนวลอะไรเงี้ยก็ได้หมดนะคะอันนี้ก็เปิดเป็นแอปเดิมที่ฟ้าใช้นะคะอย่างฟิลเตอร์แบบ A6 อะไรเงี้ยฟ้าก็ชอบนะเดี๋ยวหารูปมาโหลดมาแต่งให้ดูแล้วกันอย่างรูปนี้อันรูปเดิมรูปนี้นะคะฟ้าก็จะถ่ายตรงที่เป็นแดดนะทุกคนคือสังเกตป่ะว่ามันจะมีแบบเงาชัดๆเลยตัดแล้วฟ้าก็จะยืนตรงที่มันแบบแดดส่องถึงตัวเองแบบประมาณครึ่งตัวอะไรเงี้ยให้เห็นสีเสื้อผ้าเห็นสีของหน้าของอะไรต่างๆชัดๆอะไรเงี้ย สมมติว่าใช้ A6 แล้วกันนะคะอย่าง A6 เนี่ยมันก็จะมีความคมกว่าภาพสีเข้มกว่าตัว Q5 นิดนึงเดี๋ยวเทียบกับ Q5 เนี่ย Q5 มันจะเห็นปะสว่างแล้วมันจะดูผิวเบิร์นๆขึ้นมาหน่อยแต่ A6 มันจะชัดกว่าคมกว่าเวลาแต่งมันก็จะแบบออกเป็นภาพที่แบบเข้มๆอันนี้ฟ้าจะลดแสงลงนิดนึงนะคะเพราะรู้สึกว่ามันสว่างไปเนาะแล้วก็เอา contrast ลงนิดนึงตึ้งตึ้งตึ้ง แล้วก็เพิ่ม tint นะคะเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมเลยส่วนใหญ่ก็ฟ้าชอบ tint ให้มันอมแบบส้มๆชมพูชมพูนิดนึงนะคะให้มันดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยดูแบบเราภาพสีทั้งหมดมันก็จะนัวๆไปในทิศทางเดียวกันอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะก็ประมาณนี้เนี่ยแค่นี้เลยนะคะส่วนแอปAfterlight อ่ะเมื่อกี้พูดถึง RNI film กับ Afterlight ใช่ไหมคะ Afterlight เนี่ยแต่ก่อนมีช่วงหนึ่งฟ้าชอบใช้เพราะรู้สึกว่ามันดูแบบฟิล์มฟิล์มนัวๆดีแต่ว่าหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ใช้แหละเพราะว่าอุ้ยไม่ใช่รูปนี้อ่ะรูปนี้รูปนี้รูปเดิมแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าสีมันแอบแบบใช้กับภาพส่วนใหญ่ยากนะคะตอนนั้นชอบใช้อะไรวะลืมแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้นานเนี่ยอันนี้ก็ชอบใช้ Alchemy เหรอมันก็จะแบบจัดๆนิดนึงแต่ฟ้ารู้สึกว่ามันแบบสีมันจัดไปหน่อยนี่อันนี้ก็สวยนี่คืออะไรนะลืมชื่อ รอ ประมาณเนี้ยก็ลองดูค่ะ Afterlight ฟ้าก็ชอบเพราะว่ามันจะมีฟิลเตอร์เป็นเหมือนแบบฟิล์มฟิล์มให้ด้วยนะคะไม่แน่ใจว่ายังอยู่ไหมอะลืมละอันเนี้ยเพิ่ม grain ก็ได้มันก็จะดูแบบภาพเก่าๆฟิล์มฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยชอบใช้แล้วเพราะรู้สึกว่าชอบให้ภาพชัดๆมากกว่าบางทีก็ใช้บ้างแล้วแต่อารมณ์เนี่ยเพิ่ม dust ได้ด้วยก็คือเป็นเหมือนแบบเห็นปะเห็นปะ อ้าวเฮ้ยทำไมเด้งออกอะโอ้ทำไมอะอันนี้เสียตังค์หรือเปล่านะหรือไม่เสียตังค์เอ้าทำไมเมื่อกี้มันเด้งออกทุกคนโทษทีนะเอาใหม่เอาใหม่เลือกสักสีหนึ่งแล้วกันนะปึ้งสมมติว่าเลือกไทยอันนี้ปึ๊บแล้วก็เพิ่ม dust นะคะให้กับภาพเห็นปะมันก็จะเหมือนมีฝุ่นมาเกาะเอ้ามันเด้งออกแล้วเนี่ยเอาเข้าใจแล้วทำไมไม่ใช้ เพราะมันชอบเด้งออกก็เลยไม่ได้ใช้เลยมั้ง RNI film ก็คล้ายๆกันนะคะมันก็จะแบบมีฟิลเตอร์ที่มันดูฟิล์มฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะแต่เนี่ยมันจะมีแบบชื่อสีเป็นเหมือนแบบ Fuji FP 100 CV5 อะไรแบบชื่อที่เป็นชื่อฟิล์มนะคะรูปนี้รูปนี้ เนี่ยมันก็จะแบบนัวๆเบอร์ๆหน่อยแต่ว่าฟ้ารู้สึกว่ามันแบบมันแต่งไม่ค่อย work กับรูปบางแบบอย่างรูปนี้ฟ้าว่าถือว่าเป็นรูปที่เรียกว่าไงอะเป็นซอสที่ดีเนี่ยออกปะเพราะมันมีแดดมีความแบบภาพชัดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดไปเจอรูปที่มันแบบหม่นๆ dark dark แล้วก็เอามาแต่งมันจะแบบไม่ค่อย work เลยนะคะมันจะแต่งยากอะไรเงี้ยอย่าง VSCO มันสามารถแบบ adjust ได้เยอะกว่าก็เลยชอบใช้ VSCO มากกว่านะคะแล้วก็อยากจะบอกคือมันจะมีแอปหนึ่งนะคะชื่อแอปว่าอันเนี้ย Mosaico อันนี้สักอันหนึ่ง Mosaico มั้งไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะก็มันจะเป็นแอปที่เอาไว้เรียงรูปก่อนที่เราจะลงอะไรแบบนี้นะคะเหมือนเป็นการวางแผนว่าเราเฮ้ยเราจะลงอะไรให้มันคุมโทนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันสามารถขยับรูปได้แบบนี้นะคะสลับไปมาตึ้งเนี่ยสมมติว่าเฮ้ยอันนี้แบบดูสีแบบไม่เข้ากันอะไรเงี้ยก็สามารถลบออกได้อย่างอันนี้นะคะเนี่ยขยับไปข้างบนก็ได้หรือคือเหมือนฟ้าจะชอบเอามาดูก่อนว่าแบบเอ้ยเราจะวางแผนลงรูปไหนก่อนหน้าก่อนหลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันสนุกดีแล้วก็เป็นการคุมโทนในแบบที่ไม่ต้องคิดมากหรือเปล่านะก็อาจจะเยอะไปสำหรับบางคนนะแต่สำหรับฟ้าฟ้ารู้สึกว่ามันเป็นแอปที่ช่วยชีวิตไว้ได้มากคือไม่ต้องลงไปแล้วรู้สึกน้อยว่าเฮ้ยไม่น่าลงรูปนี้ไปก่อนเลยอ่ะน่าจะลงอันหลังก่อนอะไรแบบนี้คือให้สีมันเข้ากันคืออย่างของฟ้าฟ้าจะชอบลิงก์สี เข้าด้วยกันนะคะ อย่างแบบช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้จัดอะไรมากนะ แต่ก็เหมือนมาดูความสมดุลของภาพรวมๆเอาอะนะคะ ให้มันแบบดูไม่รกจนเกินไป ให้สีมันยังอยู่ใกล้ๆกันอะไรแบบนี้แต่มันอาจจะดูไม่ได้แบบเป๊ะเวอร์นะ เพราะบางทีก็รูปเราที่เราถ่ายมันก็ไม่ได้ถ่ายเพื่อแบบตั้งใจจะให้มันเป็นสีเดียวกันขนาดนั้นนะสมมติฟ้าเพิ่มภาพมาสัก3ภาพนะคะ รูปเยอะมาก รูปเยอะไปหมดอ่ะรูปแจ้บิว โอเค อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันจะเป็นสีโทนส้มใช่ไหม สมมติว่าถ้าเราเอาสีส้มอันเนี้ยมาไว้ข้างล่าง มันก็จะแบบเหมือนจะมันจะดูไม่เข้ากันนะเข้าใจความรู้สึกปะเหมือนว่า แทนที่สีโทนเดียวๆกันมันจะอยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ย ก็ฟ้าก็จะจัดให้มันไปอยู่ด้วยกันนะคะ แบบโทนสีเข้มส้มๆเนี่ยเห็นไหมไม่ให้มันไปอยู่เป็นแถวเดียวกันแบบแถวเดียวกันเป็นโทนส้มอะไรแบบเนี้ยหรือบางทีก็เอาสีส้มมาไว้ลิงก์กับรูปสีแดงข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็แบบมันก็จะดูเข้ากันมากกว่ามั้งอันนี้ส่วนตัวนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นมีวิธียังไง จริง ๆ มันทำได้มากกว่านี้เยอะเลย ถ้าเกิดใครวางแผนอยากจะแบบให้โทนสีมันเป็นเรียงกันแบบนี้ภาพ 1 2 3 4 มีภาพต่อๆกันหลายๆภาพก็ใช้แอปนี้ช่วยได้นะคะ แล้วมันก็สามารถตั้งแคปชั่นก่อนที่เราจะโพสต์ได้ด้วย ก็คือใส่แคปชั่นไปเลยเวลาเราเอาไปโพสต์มันก็จะ copy ไปให้ด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้อ่ะอัปเดตก็ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้เลยคือหลักๆเขาจะชอบ tint สีภาพด้วยโทนชมพูนะมันเลยอาจจะดูนัวๆเข้าๆกันเนาะแล้วก็ยังใช้ VSCO เหมือนเดิม ไม่ได้อัปเดตอะไรมากมาย ตอนนี้อยากได้โทรศัพท์ใหม่มากทุกคน เพราะว่าตัว 6s มันก็มีความแบบว่าเริ่มอ่องๆเออเริ่มแบบค้างๆ ถ่ายไม่ค่อยติดกดไม่ค่อยติด touch screen ไม่ค่อยได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่ยังใช้งานได้ไม่ถึงขั้นกับแบบ hang ดับไปเลย ก็เนี่ยเล็งๆอยู่ว่าจะซื้อ iPhone XS หรือว่าจะรออีกนิดนึงมันจะออกมาใหม่ไหมนะ มันมีอะไรอะซัมซุงแต่ฟ้าไม่ค่อยแบบอยากใช้ Android เพราะว่าทั้งหมดที่ฟ้ามีอะพวกคอม พวกApple ID หรือว่า iCloud ต่างๆ ก็คือเป็นของตระกูล Apple หมดเลย ฟ้าก็เลยไม่ค่อยอยากเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็ยังอยากใช้ตัว iPhone อยู่นะคะ แต่ก็ไม่รู้จะใช้รุ่นไหนดี แต่เห็นว่าตัว XS Max มันแบบภาพมันเวิร์มากนะคะ เห็นไปถามหลายๆคนก็เขาเอารูปมาให้ดูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ดีจริงๆนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เนอะว่า Android เดี๋ยวนี้มันแบบไปไกลกว่า iPhone แล้วหรือยัง หรือว่ารุ่นไหนมันดีกว่าก็กำลังตัดสินใจอยู่นะ ถ้าเกิดได้มาแล้วก็จะอัปเดต แต่นี่คิดอยู่ว่าจะอดใจรออีกนิดนึงเผื่อว่า iPhone เขาจะออกโทรศัพท์มาใหม่อีก ขอให้เขาออกมาแล้วกันเนอะประมาณนี้นานหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองพูดมานานเหมือนกันนะ ก็เอาง่ายๆเลยก็คือใช้กล้องอะไรก็ได้ แต่ว่าถ่ายตรงที่มีแดด แล้วก็ใช้แอป VSCO นะคะ ใช้ Q5 Q8 หรือว่า A6 ก็ได้ถ้าเป็นแบบที่ฟ้าชอบนะ แล้วก็ไป tint สีให้มันอมชมพูนิดนึง ลด contrast นิดนึง ลดความสว่างลงมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยให้มันภาพมันดูนัวๆ ก็น่าจะได้ภาพแบบที่ทุกคนถามหานะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า แต่ก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดสงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ฟ้าทำคลิปอะไรอีก หรือว่าอยากจะช่วยคอมเมนต์เรื่องโทรศัพท์ว่าฟ้าจะซื้ออะไรดีก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามอ่านแล้วก็ตอบให้เยอะที่สุดเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะ